ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคนรักอิสระ ช่องเล็กๆของคนที่มีอาชีพในเลี้ยงหมูในการเลี้ยงหมู สำหรับวันนี้คนรักอิสระก็จะมาพูดถึงประโยชน์ ของการ ลดอาหารก่อนที่หมูจะคลอดนะครับ แล้วก็จะพูดคุยถึงเรื่องว่าหมูคลอดตามกำหนดและไม่ตามกำหนดจะมีผล เป็นอย่างไรบ้าง ก็ ลองมาฟังดูนะครับ สำหรับท่านมือใหม่ แล้วก็สำหรับมือเก่าๆก็คงจะเป็นที่รู้ดีกันอยู่นะครับ ว่าอาการหมู ที่ก่อนจะคลอดควรจะปฏิบัติยังไง ครับสำหรับหมูแม่พันธุ์ ก่อนคลอดนั้นเราก็จะต้องลดอาหารนะครับ พอถึงวันคลอดจริงๆก็ งดเลยก็ได้ยิ่งดีนะครับ แล้วก็ รักษาอย่าให้หมูแม่พันธุ์นั้น มีอาการท้องผูก เราควรให้เขากินยาระบายอ่อนๆ หมายถึงให้อาหารนะครับ ที่เป็นยาระบายอ่อนๆ อย่าให้เขาท้องผูก เพราะมันจะมีผลต่อการคลอดลูก ครับโดยปกติ หมูเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าจะมีระยะการตั้งครรภ์ ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ ส่วนการคลอด ก็จะ มีโอกาสคลอดตั้งแต่ วันตั้งครรภ์ ที่ได้ หนึ่งร้อยเก้า วันนะครับ ไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ที่ เราเราท่านๆเคยเลี้ยงมาก็จะนับเอาวันที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ เป็นวันคลอด ซึ่งก็บวกลบคูณหารกันออกมา ก็จะมาตรฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ ซึ่งการคลอดแต่ละครั้งนั้น ถ้า เราไม่งดอาหาร ผลที่จะตามมา ก็อาจจะทำให้หมูเราคลอดยากได้นะครับ เท่าที่มีประสบการณ์นะครับ เพราะว่าบางครั้งก็อาจจะทำให้ท้องอืดได้ เพราะกินอาหารเยอะๆ ไหนจะลูกในท้อง ไหนจะอาหารที่กินเข้าไป ดังนั้นในทฤษฎีเขาถึงบอกว่าต้องลด ต้องงดอาหาร ให้กินแต่น้ำ นะครับ แล้วก็คอยดูแล อย่าให้เขาเจ็บป่วย ส่วนที่ว่าเราจะให้อะไรเป็นยาระบายอ่อนๆ ก็ง่ายๆครับ ถ้าไม่มีอะไรเราก็ใช้รำอ่อนก็ได้ครับ ผสมกับอาหาร ผสมอาหารที่เราให้กินนั่นแหละครับ ในอัตราส่วนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเป็นรำซะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็เป็นอาหาร หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็ใช้ดีเกลือครับ หรือที่เขาเรียกว่าแมกนีเซียมซัลเฟตนั่นแหละครับ อันนี้ก็จะช่วยให้เป็นยาระบาย อ่อนๆ ลดอาการท้องผูกได้ ซึ่งจะทำให้หมูเราคลอดง่ายขึ้น ส่วนอาการที่ก่อนคลอด ในเชิงทฤษฎีในตามทฤษฎีเขาก็บอกว่า ถ้ามีน้ำนมออกแล้ว ก็ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นจะ มีการคลอด แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ มันเป็นบางตัวเหมือนกัน ซึ่งผมก็เคยเจอมาแล้วหลายตัว บางตัวก็ คลอดลูกได้ตัวหนึ่ง สองตัว ถึงจะมีน้ำนม แต่ไม่ใช่ว่าหมูจะไม่มีน้ำนมให้ลูกกินนะครับ มีน้ำนมให้ลูกกินแต่ ลูกคลอด ได้ได้สองสามตัวถึงมีน้ำนม บางตัวคลอดจนหมดแล้วถึงจะมีน้ำนม แต่ถ้ามีน้ำนมแล้วไม่คลอดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่สิแปลกครับ เพราะว่า ถ้าน้ำนมออกมาแล้ว ไม่มีการคลอดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเริ่มแปลกแล้วครับ ซึ่งเคสนี้ผมก็เคยเจอเมื่อหลายปีที่แล้ว น้ำนมออกแล้ว แต่ยังไม่คลอด เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วก็ยังไม่คลอด ก็เลยไม่ได้เฝ้า แต่ก็เห็นลูกเขากระดุกกระดิกนะครับ ดิ้น ปาเข้าไปวันที่ สิบห้า สิบหก ร้อยสิบหก พอตกเย็นเดินไปดูอีกรอบ ออกมา แต่ตายออกมาจากในท้องนะครับ นี่ก็คือ เอ่อ ถ้าสังเกตได้ว่ามีน้ำนมออกมาแล้ว ถ้าไม่ตาย ออกมาจากในท้อง ก็ต้องมีเหตุใดเหตุหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นท้องผูกก็ได้ โดยการที่เราไม่ได้งดอาหาร ก็อย่ามองข้ามนะครับ การงดอาหารหมูแม่พันธุ์ขณะที่จะคลอดเนี่ย ซึ่งบางท่านก็เห็นเขากิน ก็อยากให้กินกลัวจะไม่มีแรงเบ่งลูก ซึ่งเป็นความคิดที่ผิดๆนะครับ หรือบางตัวแม้แต่คลอดออกมาเสร็จแล้ว บางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจโอ้ตามทฤษฎีบอกว่าพอเขาคลอดเสร็จ หมูคลอดลูกเนี่ยระยะให้นมต้องให้อาหารเพิ่มให้เยอะๆอันนี้ก็เป็นโทษเหมือนกันนะครับ การที่จะให้เยอะๆเราต้องค่อยทยอยให้ โดยเฉพาะบางตัวนี้ที่แข็งแรงออกลูกเสร็จปุ๊บลุกขึ้นมากินอาหารเนี่ยให้เยอะๆไปท้องอืดพานท้องอืดแล้วจะหงุดหงิด ไม่ให้นมลูกด้วยนะครับ อย่างนี้ผมก็เคยเจอ นี่คือเล่าจากประสบการณ์นะครับ การที่จะเพิ่มอาหารหรือลดอาหารนั้นเดี๋ยวผมจะ ทำคลิป ออกมา ในคลิปต่อไปก็รอฟังดูนะครับว่า เราจะงดช่วงไหน เราจะลดอาหารปริมาณเท่าไหร่ ลดยังไง จนถึงช่วงคลอดนั่นแหละครับจะพูดถึงเรื่องแม่พันธุ์ ครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทุกท่านเข้ามารับฟังและก็รับชม เกี่ยวกับการ งดอาหาร ว่าผลดีมันเป็นยังไงผลเสียมันเป็นยังไง สำหรับแม่พันธุ์ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้โดยการ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนรักอิสระ เพื่อที่จะได้ทำคลิปในตอนต่อๆไป เป็นกำลังใจ ครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้ครับ รบกวนเวลาท่านผู้ฟังผู้ชมมาก็หลายนาทีแล้ว ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ และก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีชัยทุกท่านสวัสดีครับผมสวัสดีครับ